ราศีพิจิกนั้นในช่วงกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงปลายเดือนเมษายนของปีสองห้าหกเจ็ด โอ้โหปัญหารุมเร้าหลายอย่างนะ คือหลักๆเลยนะราศีพิจิกนะ คนในบ้านนะ จะร้อนใจกัน คือจู่ๆก็ มีการ กระทบกระทั่งมีโลกส่วนตัวกันในบ้าน <laughs> คือจากที่กลมเกลียวกลมเกลียวกันนะ ในช่วงที่อาจารย์พูดเนี่ยจะเป็นช่วงที่รู้สึก ทำไมต่างคนหงุดหงิดใจใส่กันเยอะ มันก็จะทำให้เกิดความไม่ค่อยเข้าใจกันแล้วมันก็นำพาไปสู่ความติดติดขัดขัดอาจจะขัดขัดสนทางด้านการเงินการทอง ก็คนอยู่บ้านเดียวกันนะเนาะ แล้วไม่สามัคคีกันนะ มันก็อาจจะ ทำมาหากินไม่ค่อยคล่อง <laughs> เหมือนกับ ทำอะไรก็ขัดแข้งขัดขากัน เสียอารมณ์แต่เช้าจะออกไปทำงานก็ รู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วคนเนี่ยนะ พออารมณ์ไม่ดี จะไปคุยเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจมันก็คุยไม่ลื่นไหลถูกต้องป่ะ มันก็รู้สึกว่า เงินมันเข้าไม่เต็มที่อารมณ์ของคนเรามันคล้ายๆถนนพวกเรา ถ้าถนนที่โล่งๆสบายๆรถก็วิ่งเร็วใช่ไหม แต่ถ้ามีสิ่งละอันพละน้อยมาลกลุงลัง ติดขัดมันก็เหมือน การจราจรมันติดขัดมันไปได้ช้า ดังนั้นอารมณ์ของผู้ที่จะต้องทำการทำงานต้องมาที่หนึ่งนะคือใจต้องได้อารมณ์ต้องดีความอบอุ่นความมีพลังต้องเต็มที่ นั้นราศีพิจิกเนี่ยต้องไปแก้เรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวก่อน อะไรที่ รู้สึกว่าออมชอมกันได้อะไรที่อภัยกันได้อะไรที่รู้สึกว่าไม่ถือมาเป็นอารมณ์ เออไม่ถือมาเป็นการ เพ่ง จับผิด ก็ให้เลี่ยงไปเลย เพราะมันคุ้มค่ามากกว่าที่เราอ่ะจะเอาพลังงานอ่ะ ไปโฟกัสไปลงกับกิจการการงานการเงินของเราใช่ไหม แล้วเราก็ ถ้าเราไม่ไปจับผิดหรือไม่ไม่ไปแตะในเรื่องของ สิทธิส่วนบุคคลใช่ไหมของคนอื่นในบ้าน ก็ยิ่งทำให้เรามีพลังงานหรือเวลาเหลือพอที่จะไปไปทำการทำงานด้วยใช่ป่ะเออมีแต่สิ่งที่ดีแค่เรารู้เคล็ดลับแล้วฟังอาจารย์ไปดังนั้นให้ความเป็นส่วนตัวนะให้เกียรติคนที่อยู่ในครอบครัวแล้วก็ระวังรักษาทรัพย์สินที่อยู่ในครอบครัวมีอะไรบ้างล่ะ ของที่อยู่ในบ้าน รถรายานพาหนะ อาจารย์จะพูดว่านะ ไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านเอง ก็ต้องระวังเหมือนกับว่า ไปทำอะไรแบบที่ ต่อเติมเงี้ย แล้วก็ มันเสียหาย แทนที่จะทำให้มันสวยขึ้นกับต้องมาเสียเงินซ่อมมัน มีโอกาสนะราศีพิจิกที่จะ ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนได้ดังนั้นถ้าจะให้ดีในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่อเติมบ้านในช่วงนี้ พักไว้ก่อนก็ได้การ ต่อเติมตกแต่งอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับรถรายานพาหนะ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะจะเงินรั่วไหลเช่นเดียวกัน หยุดไว้เลยมันจะเป็นช่วงที่เราอ่ะ สามารถที่จะ เก็บเงินเก็บทองได้ รักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคือไม่เครียดมีความสุข คือถ้าสมมติเราพยายามที่จะทำไปเรื่อยๆอาจจะต้องตกแต่งบ้านช่องตกแต่งรถลายยานพาหนะหรือจะต้องคุยเรื่องเครียดๆกับคนในครอบครัวแล้วเรายังพยายามที่จะเดินหน้าต่อคุยต่อทั้งทุกเรื่องเลยมันก็จะทำให้เหตุการณ์เนี่ย มีแต่เรียกเขม็งเกลียวก็คือเครียดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นพยายามหากิจกรรมอื่น ที่มันจะไม่เกิดรายจ่าย พยายาม ให้ความเป็นส่วนตัวกับคนในครอบครัวพยายามที่จะ รักษาช่องว่าง ให้ทุกคนน่ะอยู่กันได้แบบ รู้สึกว่าไม่เกรงนะอยู่กันได้แบบรู้สึกว่าสบายๆไม่มีหน้าที่ต้องปฏิบัติต่อกันมากมายนะคือในส่วนตัวเราอะไรที่เราจะต้องทำเราทำเต็มที่ไปเลยแต่ส่วนตัวคนอื่นเราไม่ต้องไปคิดคาดหวังว่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่ไม่งั้นจะทำให้เกิดปัญหาไม่เลยเราแค่ออกผ่อนคลายสบายๆแล้วพอเลยช่วงปลายเดือนเมษายนไปได้เหตุการณ์จะกลับมาคลี่คลายกลับสู่สภาวะปกติใครที่อยากจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวใช้วันเดือนปีเวลาเกิดของเราของคนรักเนี่ยเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้เลยอาจารย์จะคอยอยู่ดูแลราศีพิจิกนะราศีแห่งอัจฉริยะและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร